สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ก่อนอื่นก็จะขอฝากทุกๆท่านนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็ ท่านที่มีลัคนาราศีเมษนะคะ หรือท่านที่ไม่ทราบว่าท่านอยู่ในลัคนาราศีใด ก็ใช้วันที่เกิดและเดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ โดยชาวราศีเมษก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ โดยในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษในด้านต่างๆนะคะ ทั้งทางด้านการเงิน การงาน แล้วก็ความรักนะคะ ต่อไปเราจะมาดูในรายละเอียดของแต่ละด้านกันนะคะ โดยลักษณะของชาวราศีเมษนะคะ จะมีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็จะโกรธง่ายหายเร็ว ชอบความท้าทาย แล้วก็ จะเป็นคนที่รักครอบครัว มีความคิดสร้างสรรค์ นะคะ ฉลาด แต่ว่าอาจจะมีอาการของอารมณ์ร้อนบ้างนะคะ สำหรับในด้านของการงานนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านชาวราศีเมษนะคะ จะมีงานเข้ามามาก จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในงานนะคะ แล้วก็จะมีเกณฑ์ได้รับการติดต่อ จากเจ้านายหรือเพื่อนเก่า นะคะ เพื่อให้ไปร่วมเข้าสังคมหรือไปร่วมทำงานด้วยกันนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล ไปติดต่องานหรือไปติดต่อลูกค้านะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เองเนี่ยท่านก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากการทำงาน แล้วก็จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ แล้วก็ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค ที่เกี่ยวกับด้านการทำงานนะคะ การทำงานในเดือน กันยายนของชาวราศีเมษนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ได้เกินความคาดหมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้ ทำงานเดิมๆเก่าๆที่ท่านเคยทำค้างไว้นะคะ นำมา ปัดเป่าเริ่มทำหรือจัดการต่อหรือ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วท่านจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ หรือว่างานที่ต้องติดต่อกับ ทางไกลหรือ ต่างประเทศหรือต่างชาติต่างภาษานะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีมากอย่างคาดไม่ถึงนะคะ ส่วนท่านที่ทำงานประจำนะคะ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะต้องย้ายงานใหม่ โดยที่ท่านไม่ได้คาดคิดมาก่อน หรือไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะ หรืออาจจะต้องย้ายงานทันทีทันใดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีแนวโน้ม เป็นไปในทางทิศทางที่ดีนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่าน ต้องตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทในการทำงานให้มากให้เต็มที่นะคะ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนท่านที่ทำการค้าขายนะคะ ก็จะมีโอกาสได้กลุ่มลูกค้ากลุ่มใหญ่ แล้วก็จะสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ หากท่านใดมีชาวราศีเมษท่านใดนะคะ มีปัญหาในทางด้านการงานนะคะ อันนี้ก็ยังไม่น่ากังวลนะคะ เพราะว่าท่านจะสามารถแก้ปัญหาผ่านไปได้ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือและสนับสนุน ให้ท่านสามารถแก้ปัญหาในการงานผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านการเงินนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านชาวราศีเมษเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวท่านเองเนี่ยมีพลัง มีแรงกายแรงใจ มีกำลังใจนะคะ ที่จะ ทำงานหรือสร้างรายได้นะคะ แล้วก็ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองนะคะ ท่านที่ค้าขายก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้าเยอะขึ้นนะคะ เป็นกลุ่มลูกค้าใหญ่ๆ ค้าขายดีขึ้น ทำยอดได้ดีขึ้น ทำรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แม้ว่าจะมี ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านจะมี แนวความคิดใหม่ๆ หรือมีความคิดริเริ่มใหม่ๆ หรืออาจจะมีโครงการหรือโปรเจกต์งานใหม่ๆ ที่จะสร้างรายได้ ให้แก่ท่านเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เองเนี่ยท่านก็จะเกิดโอกาสที่ดีทางการเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชครับลาภนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้รับเงินก้อน ได้รับทรัพย์นะคะ แล้ว ถ้าท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ท่านก็มีเกณฑ์จะได้รับ โชคก้อนโต แล้วก็ <coughs> มีเกณฑ์จะได้รับโชคใหญ่จากการทำงาน แล้วก็การลงทุนนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ต้องติดต่อค้าขายหรือทำงาน ร่วมกับคนที่อยู่ในถิ่นแดนไกลหรือว่าต่างประเทศนะคะ จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านก็ ยังคงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ ควรทำรายรับ กับรายจ่ายเนี่ยให้ดีนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของ รายจ่ายนะคะ และในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเสียเงิน หรือต้องจ่ายเงินออกไปเป็นก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังวางแผนรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนโสด จะมีโอกาสได้เจอคนอายุน้อยนะคะ เข้ามา จีบหรือเข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะได้พบเจอกับคนที่ อารมณ์ดีสดใสร่าเริงนะคะ ซึ่ง อาจจะได้พบกันในที่ทำงาน หรือได้พบกันจากการ ได้มาเจอกันแล้วทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ท่านมีเกณฑ์ที่คนรักเก่าของท่านจะกลับคืนมาขอ คืนดีหรือมาขอสานสัมพันธ์กับท่านอีกครั้งนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่ครองแล้วนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ความรัก ของท่านและคู่ครองจะราบรื่นนะคะ สดชื่นนะคะ จะมีโอกาสได้ไปเที่ยว หรือได้เดินทางร่วมกันนะคะ แล้วก็จะได้มีโอกาสสร้าง สัมพันธภาพ แล้วก็ความสุขความอบอุ่นในครอบครัวร่วมกันนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกๆท่านนะคะ โชคดีนะคะ มีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วก็มีโชค มีลาภเข้ามาต่อเนื่องตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็ขอฝากทุกๆท่านนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ